อิงฟ้าวราหะเคลื่อนไหวอีกครั้งตัดพ้อนั่นแหละรสชาติชีวิตอธิบายไปก็สูญเปล่า อิงฟ้าเคลื่อนไหวล่าสุดหลังเก็บตัวเงียบจากดราม่า เผยคนเข้าใจเราผิดก็ไม่เป็นไร นี่แหละรสชาติของชีวิต ลั่นอธิบายไปก็สูญเปล่า ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการบินไปคว้ามงทองมงแรกให้กับประเทศไทย สำหรับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะไปประกวดในระดับโลกที่ประเทศอินโดนีเซียแต่กลับเกิดดราม่าก่อนบินเพียงแค่ไม่กี่วัน โดยที่ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสเรียกร้องจากแฟนๆของอิงฟ้าว่า เห็นเจ้าตัวทำงานเยอะ อยากเห็นเจ้าตัวได้พักผ่อนบ้างหลังจากที่เก็บตัวเงียบจากดราม่าเพราะอยู่ในช่วงลางานจากกอง ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งใน ทวิตเตอร์ โพสต์ข้อความตัดพ้อโดยมีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นรูปท้องฟ้าตอนกลางคืน พร้อมพระจันทร์เต็มดวง โดยเจ้าตัวก็ได้ทวิตข้อความว่า คนเข้าใจเราผิดต่างๆนานาเราไม่ว่า เพราะนั่นแหละคือรสชาติของชีวิต อิงฟ้าที่คุ้นชิน เพราะเขาไม่ได้เป็นเรา และอธิบายไปก็สูญเปล่า หายไปไหน ทำไมไม่ออกมาชี้แจง การให้ออกมาชี้แจง นั่นแหละคือสิ่งที่หลายคนอยากให้ออกมามากกว่าการเงียบ แต่มันเจ็บใจที่ไม่สามารถปกป้องใครได้เลยในเวลานี้ แฟนนางงามที่ติดตามข่าวต่างก็ออกมาให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย และอยากจะให้มีการพูดคุยกันของทั้งคู่ และหวังว่าเรื่องราวจะจบลงกันด้วยความเข้าใจของทั้งบอสณวัฒน์และอิงฟ้า